สาย 4x4 นะครับวันนี้ผมอยู่กับ PPV นะยอดนิยมตลอดกาลเลย Toyota Fortuner น่าจะเป็น อีกสีหนึ่งรุ่นหนึ่งที่ นะครับถือว่าเฉพาะกลุ่มเฉพาะคนที่เล่นหานำมา confirm ให้สวยๆ เพราะว่าสังเกตว่าคันนี้เองเนี่ยนะแต่งมา เพิ่มเติมก็คือสเกิร์ตรอบคัน สวัสดีครับคุณผู้ชมครับอยู่กับส.ศักดาที่เดียวที่เดิมที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์อุบลราชธานี วันนี้เอาใจรถสาย 4x4 นะครับวันนี้ผมอยู่กับ PPV นะยอดนิยมตลอดกาลเลย Toyota Fortuner 2.8 Sigma 4 หรือ Fortuner 2.8 ขับเคลื่อน 4 ล้อสวยๆ แล้วก็น่าจะเป็น อีกสีหนึ่งรุ่นหนึ่งที่ นะครับถือว่าเฉพาะกลุ่มเฉพาะคนที่เล่นหา เป็นสีน้ำตาลดำ นะครับหลายคนมองผ่านกล้องมาไม่ใช่สีดำนะผมจอดในร่มมันเลยมองเป็นสีดำ นะครับคันนี้คือสีน้ำตาลดำ ถ้าเป็นภาษาบ้านผมเขาเรียก สีเม็ดมะขามสีเปลือกมังคุดแล้วแต่จะเลือกประมาณนี้นะครับวันนี้นำมา confirm ให้สวยๆเพราะว่าสังเกตว่าคันนี้เองเนี่ยนะแต่งมา เพิ่มเติมก็คือสเกิร์ตรอบคัน แล้วก็เป็นรถที่ประวัติค่อนข้างดีเลยก็คือเดิมทีก่อนที่เจ้าของเดิมเขาจะไปซื้อมาคือเป็นรถโชว์รถของโตโยต้ามอเตอร์นะครับตามเล่มทะเบียนเลยนะแล้วคันนี้สภาพดีมากๆมา confirm ให้คุณผู้ชมได้รับชมรับฟังในเรื่องของสภาพเครื่องยนต์ด้านหน้ากันก่อนนะครับก็รถมือสองเราก็ต้อง confirm นะครับสภาพ ห้องเครื่องกันก่อน ก็ที่ผมบอกไปเมื่อสักครู่นี้นะครับตัวนี้เป็น รถ Fortuner โฉมแรกก็คือปี 15 ตัวแรกที่เริ่มมีการมา เคยเปลี่ยนใหม่หมดเลยนะครับเป็น Legend of the Pipe ก็คือเป็นตำนานบทใหม่คือเปลี่ยน ทั้ง body ภายนอกภายในเครื่องยนต์ระบบเกียร์ทั้งหมดเลยก็คือตัวนี้เลยก็คือปี 58 ตอนนี้ก็ผ่านมาสัก 7 ปีละ 7 ปีก็ตีง่ายราคาตอนนี้นะ คันนี้สนนราคาอยู่ที่ 899 นะครับใครหา 4 wheel สวยๆแบบสวยจัดนะครับช้าไม่ทันก็หายไปประมาณปีละแสนรถใหม่ตอนนั้นถ้าจะไม่ผิดน่าจะประมาณ1.66 ล้านหรือ1.63 ล้านประมาณนี้ตอนเปิดตัวตอนนั้น ก็ตอนนี้เหลืออยู่ประมาณ 900,000 ตีง่ายๆก็หายไปประมาณก็ save ไปประมาณ 700,000 นะครับนี่เมื่อที่ผมบอกเมื่อสักครู่นี้นะครับเป็น ปีรถปี 58นะเป็น 1 GD FTV 2,755 cc 177 แรงม้านะครับเกียร์ อัตโนมัติ 6 speed ขับเคลื่อน 4 ล้อ นะ Sigma 4 แล้วก็สภาพบอกเลยว่า นิ่มๆเลยนั่นนิ่งๆเลยนิ่งๆสภาพเดิม สวยเนียนตานะครับแน่นอนว่า Fortuner ผมคัดมาทุกคันก็ไม่ค่อยพลาด นะครับเพราะว่าเป็นสินค้าที่เป็น signature ใครอยากจะได้รุ่นนี้เล่นหารุ่นนี้อยู่โดยเฉพาะสีนี้ด้วย นะถือว่าเฉพาะกลุ่มเฉพาะรุ่นเฉพาะคนนะครับรถเลือกเจ้าของแน่นอนเพราะว่ามันไม่ค่อยมีในตลาดเยอะสำหรับ Toyota Fortuner 2.8 Sigma 4 เกียร์ออโต้ปี 2015 หรือ 2558 สีน้ำตาลดำสวยๆ คันนี้นะ แต่งสกงสเกิร์ตมารอบคันสวยงาม แล้วก็ยางเป็นยางรอบที่ 2 แล้วนะครับต้องเปลี่ยนรอบ2แล้วเพราะมันหลายปี <laughs> เป็น Bridgestone นะครับเป็นซีรีส์ยางเดิมนะครับเกรดเดิมนั่นก็คือ 265 60 R18 นะครับเป็นBridgestone ยางรอบ 2 แล้วยางดอกเต็มดอกดี แม็ก ตรงรุ่นหน้าเงา two-tone นะ ภายในเอกลักษณ์ของ 2.8 Sigma 4 ได้จะเป็นรุ่นเดียวที่เป็นภายในสีนี้ ก็คือเป็นสีน้ำตาลทอง นะครับเป็นสีน้ำตาลทอง ผมเรียกอย่างนั้นนะเพราะมันเป็นสีแบบน้ำตาลแบบสว่าง เพราะว่า 2.8 ขับ 2 กับ 2.4V เนี่ยมันจะเป็นสีน้ำตาลเข้ม ซึ่ง อารมณ์ประมาณว่าเหมือนกับรถ luxury นะครับหมายว่ารถ หลายๆแบรนด์ยุโรปก็ใช้ประมาณสีนี้ แล้วก็นอกจากสภาพที่สวยจัดๆแล้วคันนี้ไมล์ไม่เยอะด้วยนะ ไมล์แสนกิโล นะครับ ไมล์แสนกิโลรถเช็คศูนย์ตลอด สตาร์ทเครื่องยนต์นิ่มๆ 899,000 บาท ใครที่เล่นหาอยากจะได้ นะ Fortuner ที่ออปชั่นครบๆนะครับครบๆที่หมายว่าครบในระดับหนึ่งนะ <laughs> เพราะว่าถ้าจะให้ครบเหมือนกับแบรนด์อื่นโตโยต้าไม่อาจหารสู้นะ ไมล์ 109,917 กิโลเมตรนะกับราคาที่น่าจะพอฟังรับได้สำหรับ FC Fortuner เป็น เกียร์อัตโนมัตินะครับ6 speed Eco Mode Power Mode มีให้ Paddle Shift มีให้ นะ โหมดเกียร์มือนะครับ ใครที่ต้องการขับแบบนี้ ล็อกความเร็วก็มี Cruise Control ให้นะครับ แต่ยังไม่ใช่ Adaptive Cruise Control เหมือนกับตัว Legender นะ ก็ถือว่าเป็นออปชันที่ติดมาตั้งแต่สมัยนู้นแรกๆเลยก็ยังเป็นตัวเดิมอยู่นะครับ ส่วนฟังก์ชันก็คือ ระบบขับเคลื่อน4ล้อใช้งานง่ายกว่าเดิมนะครับ ปิดพัดเข้านะครับ แล้วก็ DSC VSC มีครบสำหรับระบบความปลอดภัยต้องการทำความเร็วสูงก็เปิด Power Mode วิ่ง เพราะว่ารถพวกนี้มันน้ำหนักมันเยอะอยู่แล้ว2เพลานะครับ วิ่งเร็ววิ่งทางตรงเลยสบายๆไปลุยก็ นะ four low four high ก็สบายๆใช้งานง่ายดูแลรักษาง่าย นี่คือคุณสมบัติของ โตโยต้านึงก็คือเขาทน นอกจากที่ว่าถามว่าฟังก์ชันพวกนี้นะครับ อย่างตัวรถราคา1.6 ล้าน 1.7 ล้านเนี่ยอย่างเบรกมือเนี่ยถามว่ามันก็กักไว้อยู่ แต่ถ้าใช้งานจริงก็คือโตโยต้าเขาขายในเรื่องของการดูแลหลังการขายด้วย ทำให้เขาได้ขายดี นะครับพอเป็นมือสองเองผมก็ว่าผมก็ขายง่าย เพราะว่าราคาเองค่อนข้างที่จะ หายไปเยอะพอสมควรนี่ขนาดเป็นแบรนด์หลักนะคือแบรนด์หลักมันจะประมาณนี้แหละก็คือเหมือนที่ผมบอกเมื่อกี้มันปีละแสน จากรถใหม่นะประมาณปีละแสน แต่ตามที่ประสบการณ์ที่ขายมาก็คือหายไปประมาณสักปีละแสน ยกเว้นรถหน่วยงานที่เป็นรถเช่าใช่ไหมที่มันก็จะหายไปครึ่งกึ่งหนึ่งของราคารถใหม่ นะครับนี่คือความคุ้มค่าของคนที่ เล่นหารถมือสองแล้วก็ที่สำคัญก็คือ ถ้าเล่นหารถมือสองที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์คือ เรามั่นใจว่าเราคัดมาดี และที่สำคัญคือทุกคันที่ผมรีวิวคือผมดูมาเองพูดง่ายๆคือบางทีก็ตีเข้าหน้าร้านเองไปดูรถเองประมาณนั้นดังนั้นสภาพการันตีให้ว่ารถสวยเดิมนะภายในเห็นไหมภายในจะสวยเป็นเอกลักษณ์เฉพาะรุ่นนี้เท่านั้นที่เป็นสีนี้ บางคนชอบบางคนไม่ชอบไม่ว่ากันแต่คันนี้สวยแน่นอนเบาะเดิมทรงดีไม่มีทรุดนะครับยกเว้นเบาะคนขับเก็บงานมาให้แล้วอันนี้เป็นพรมเข้ารูป นะครับเป็นพรมเข้ารูปก็เป็นสีน้ำตาลพอดีกันเลย นะสีที่ว่าตัดกันพอดี ประตูหลังเป็นประตูหลังไฟฟ้าก็คือพูดง่ายๆคือ เป็นฟังก์ชันตัวแรกเลยในตัวนี้ที่ให้มาเพราะว่า Fortuner ตั้งแต่ปี 05 จนถึงปี 15 แชมป์สุดท้ายเนี่ยก็เป็นประตูแบบแบนมือเพิ่งได้ประตูไฟฟ้าในตัวนี้เป็นตัวแรกเลย เป็นตัวแรกเลย ล่าสุดก็จะมีตัว G บ้างช่วงปี 18-19 ก็ตัดออปชันนี้ออกไปเหมือนกันเพราะว่าต้องการหันราคาลงช่วงนั้นนะเพราะว่ามันจะมีหลายๆค่ายที่ตัวเริ่มต้นเขาขายอยู่ประมาณ1.1 ล้าน 2 Fortuner ก็ไม่น้อยหน้าก็ตัดออปชันออกแล้วขายราคาถูกสุดท้ายขายไม่ได้นะตัวนั้นมันตัดออกเยอะเกินนะครับอะไรนะจอเจออะไรตัดออกหมดเลยเนวิตัดออกหมดเลยก็น่าจะขายไม่ได้แล้วตัว G ตัวนั้นก็เลยล่าสุดเลิกทำแล้วมั้ง เลิกทำไปแล้วนะครับสำหรับตัวเริ่มต้นเพราะว่า รถกลุ่มนี้ ผมเชื่อว่าคนที่เขายอมจ่ายรถใหม่ล้านกว่าบาทเองเนี่ยก็ต้องอยากได้ที่ฟังก์ชันที่มันแบบ พอได้หน่อยเงี้ยกล้องถอยอะไรก็ให้มาเถอะเนวินงวิอะไรก็ให้มาสุดท้ายเขาก็ไม่ขายละใช่แล้วตัวนี้ก็คือถ้าไม่นับ TRD 2.8 Sigma 4 ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นฟังก์ชันที่ท็อปสุดแล้วเหมือนกับตัว TRD ทุกอย่างยกเว้น ของแต่งที่เป็นชุดแต่ง TRD ช่วงลงช่วงล่างที่เป็นของ TRD ตรงรุ่นใช้แล้วเหมือนกัน นะครับเหมือนกันถามว่าขับสู้ TRD ได้ไหมก็ไม่สู้ TRD มันเซ็ตมาดีกว่า 899,000 บาทสภาพอย่างที่เห็นเลย รถสวยเดิมเนียนตามากรถสวยเดิมเนียนตาสุดๆเป็นรถ 4 wheel ที่ใช้ไม่ช้ำ นะครับใช้ไม่ช้ำ ใครที่อยากจะได้ติดต่อเข้ามาเลยคันนี้ที่สำคัญที่ผมบอกเมื่อสักครู่นี้เป็นรถที่ นะครับซื้อต่อมือมาจากผู้ใหญ่ผู้หลักผู้ใหญ่มาไม่ได้เป็นรถที่มีภาษีมูลค่าเพิ่ม ถ้ากรณีซื้อเงินสด นะครับมีเล่มพร้อมโอนให้ทันที นะครับมีเล่มพร้อมโอนให้ทันที ใครที่อยากจะได้ Fortuner สีต้องชอบนะคือมันต้องชอบ คือ ด้วยความที่เป็นสี น้ำตาลดำซึ่งมีน้อยด้วยบางคนก็เล่นหาสีขาวสีดำไปเลยเพราะมันมีในตลาดเยอะแต่วันนี้ผมถือว่าขอเป็นทางเลือกกันแล้วกันขอเป็นทางเลือกสำหรับคนที่ อยากจะได้รถสวยๆแบบนี้ออปชั่นแบบนี้ชุดแต่งแบบนี้สีแบบนี้ไม่เท่านี้กับราคา 899,000 บาทผมว่าช้าไม่ทันแน่นอนแป๊บเดียวไปคันนี้นะครับดูอยู่ถ้ากลัวจะไม่ทันก็แคปได้ แคปหน้าจอไว้แล้วก็รีบโทรเลยที่ 099-759-1779 นะครับ 099-759-1779 เบอร์โทรสายตรงส.ศักดานะครับปรึกษาเรื่องการออกรถซื้อสดซื้อผ่อนได้ทุกเงื่อนไข สภาพอย่างนี้ก็ส่งได้ทั่วประเทศนะครับถามว่าตำหนิมันก็มีบ้างนะครับสะเก็ดหินพวกสีที่ออกสีเข้มๆมันจะเห็นคือพวกสะเก็ดหินซึ่งผมไม่เก็บสีนะครับอาจจะเป็นการแต้มขัดเอานะครับฝากไว้อีก1รุ่น1คันกับราคาเท่านี้ฝากติดตามทุกช่องทางของมงคลไม่ว่าจะเป็น YouTube Facebook หรือ TikTok ก็แล้วแต่นะครับทุกช่องทางที่เป็นช่อง Official ของทางร้านนะช่องทางการของร้านก็ฝากติดตาม Follow ไว้นะครับมีรถดีๆเข้าใหม่ทุกๆวันทุกสัปดาห์สำหรับคลิปนี้ส.ศักดากับ Toyota Fortuner 2.8 Sigma 4 2015 หรือปี 58 สวยๆ 899,000 บาทต้องขอลาไปก่อนสวัสดีครับคุณผู้ชมครับ